ผมไม่เคยดูพี่นาคภาค1ถึง3มาก่อนเลยครับครั้งนี้คือครั้งแรกของการไปดูพี่นาคแล้วก็ไปดูกันภาค4เลยที่ไปดูเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับแต่เป็นคนที่มีความสงสัยว่าเฮ้ยถ้าแฟรนไชส์หนึ่งมันทำเงินถึง3ภาค มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ดีมันต้องมีข้อดีอะไรบางอย่างมันไม่ใช่แบบจับพลัดจับผลูที่แบบทำหนังดีมาเรื่องนึงอ่ะภาคนึงแล้วก็จบไปภาค2ก็จบไปภาค3มันมีดีมาเรื่อยๆแล้วมันก็มีมาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นมันต้องมีบางอย่างที่มันทำได้บางอย่างที่มันทำได้ดีบางอย่างที่เป็นมนต์เสน่ห์ที่ทำให้หนังเรื่องนี้ยังคงที่สร้างภาคต่อที่แบบเหมือนพล็อตแทบจะเหมือนเดิมเจอผีตัวแบบเดิมเป็นพี่นาคแบบเดิมแต่ทำไมมันถึงยังไปข้างหน้าได้เรื่อยๆอยู่ตรงนี้วะ นั่นคือความรู้สึกของผมก่อนไปดูพี่นาค4นะครับแต่พอได้ดูหนังจบเนี่ย ผมเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วว่าอ๋อ มันสนุกนี่เองคือมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนไม่มีอะไรวุ่นวายคือ มันเป็นหนังที่สนุกเท่านั้นเองมันเป็นสิ่งที่เหมือนฟังดูง่ายนะเว้ยมันเป็นสิ่งที่แบบเหมือน หนังสนุกสักเรื่องนึงมันดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันยากอยู่เหมือนกันนะนี่คือหนังที่ผมรู้สึกว่ามันมีหลายหลายชั้นหลายซ้อนมากคือโทนหนังของเรื่องเนี่ยแน่นอนแหละมันหน้าหนังมันเป็นหนังผีแบบหนังผีมีผีพี่นาคเจอผีพี่นาคแต่ขณะเดียวกันแล้วมันก็ต้องเป็นหนังตลกด้วยซึ่งสองโทนเนี้ยมันไม่ควรจะไปด้วยกันได้ใช่ไหมมันไม่ควรจะไปด้วยได้แล้วมันก็ไปกันได้แล้วที่ผมรู้สึกว่าประทับใจเป็นพิเศษมากๆอย่างที่ผมรู้สึกว่า ไม่คาดคิดมาก่อนว่าหนังมันเป็นหนังแนวนี้คือ มันเป็นหนัง queer ครับ หรือถ้าพูดกันชัดเจนกว่านี้คือ มันเป็นหนังเกย์ครับซึ่งเป็นหนังเกย์แบบเปิดเผยอ่ะคือมันไม่ใช่หนังเกย์ที่เอาความเป็นเกย์เอาความเป็น LGBTQ มาล้อเล่น มาเป็นมุกมาเป็นการเหยียดกันแต่มันเป็น LGBTQ กูเป็น LGBTQ แบบนี้กูใช้ชีวิตแบบนี้แล้วมันเป็น part of story อ่ะมันมีแค่ความเป็น queer อยู่ในเรื่องไปเลยอ่ะซึ่งผมแบบเฮ้ยเจ๋งคือเราบางครั้งเรายังติดภาพหนังแบบหอแต๋วแตกที่พยายามจะเอาความเป็น queer มาเป็นมุกตลกทำให้ตัวละครทำตัวประหลาดประหลาดทำตัวแบบเวอร์เวอร์วังวังซึ่งเรื่องเนี้ย มันยังเป็นมีความกลิ่นอายอะไรแบบนั้นอยู่นะเพียงแต่ว่ามันถูกลดทอนลงด้วยความที่ว่าตัวละครในเรื่องที่สองตัวนั้นอ่ะมันมีความเป็นมนุษย์มันมีความเป็นมนุษย์อยู่เขาใส่ดราม่าให้มันมากเพียงพอที่จะทำให้มัน เป็นมนุษย์อยู่จนมันถึงฉากหนึ่งที่ผมแบบเฮ้ยมึงเป็นฉากอารมณ์ที่เป็นสองตัวละครนี้ที่ แสดงว่าเฮ้ยเขาเป็นมนุษย์เขามีชีวิตจิตใจเขามีอารมณ์ร่วมเขามีความรู้สึกเขามีอดีตเขามีฉากที่เขาร้องไห้แล้วไม่ใช่ฉากร้องไห้ตลกตลกแต่เป็นร้องไห้จริงๆเพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นหนังที่แบบคุณหยุบหยับในเชิงอารมณ์มากคุณหยุบหยับในเชิงเรื่องราวมากเดี๋ยวมึงต้องผีเดี๋ยวมึงต้องดราม่าเดี๋ยวมึงต้องนู่นนั่นนี่ซ้อนกันไปหมด 4-5 อย่างแต่เขาก็สามารถจะ balance ทุกสิ่งทุกอย่างมาได้อย่างพอเพียงแม้ว่า ข้อเสียเลยคือมันอาจจะไม่สามารถที่จะทำแนวในแนวหนึ่งให้มันถึงขีดสุดได้ เช่น มันไม่ได้น่ากลัวแบบน่ากลัวเอาตายอ่ะน่ากลัวแบบไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วกูอยากจะออกนี่มึงหลอกเหี้ยอะไรนักหนามันก็ไม่ถึงขนาดนั้นในขณะเดียวกันแล้วโอ้กูก็ไม่ได้ตลกแบบโอ้ตลกมากไม่เคยตลกอะไรขนาดนี้ขำลั่นลงมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ทั้งสองแนวที่มันมอบให้เราอ่ะมันโอเคที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยกูสนุกกับสิ่งนี้ว่ะกูบันเทิงกับสิ่งนี้ว่ะกู happy กับสิ่งนี้ว่ะ แน่นอนมุกตลกแบบ กระเทย LGBTQ แซวกันทะเลาะกันนู่นนั่นนี่ก็ยังมี แต่มันมีในระดับที่เรารู้สึกได้ว่าเฮ้ยพอแล้วแปะแปะแค่นี้พอแล้ว แปะแปะแค่นี้พอแล้วประมาณนี้พอแล้วพอแล้วไม่ไปไกลเกินกว่าที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมึงเล่นมุกเดิมซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาหรอไม่ใช่ มันมีจุดขับเคลื่อนมีเรื่องราวอ่ะทะเลาะกันพอเป็นพิธีพอเป็นเรื่องราวให้ตัวละครมันได้ขับเคลื่อนให้คนดูได้สนุกให้เรื่องราวมันได้ไปข้างหน้าแต่พอถึงจุดที่เรารู้ว่าต้องหยุดเขาหยุดแล้วเขาก็ไปตลกอย่างอื่นไปตลกสถานการณ์ไปตลกกับตัวละครอื่นๆในเรื่องต่อไปได้ ผีก็เหมือนกันเอาว่ามันไม่ได้มีความแบบมันคือผีตุ้งแช่มันคือผีตุ้งแช่แบบที่เรารู้และเห็นมาอย่างเนิ่นนานแต่ขณะเดียวกันแล้วเขาก็ใช้ความตุ้งแช่นั้น กับผีที่มันมีหลายร่างผีในเรื่องนี้มีหลายร่างหลายร่างที่ว่าคือมันไม่ได้หมายความว่ามันอีโวร่างเป็นร่าง1ร่าง2ร่าง3แปลงร่างอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันมี stage ในการที่มันมาเจอหลอกมันมีหลาย stage มีหลายเป็นผีเด็กมีผีนู่นผีนั่นผีนี่มากๆมีหลาย stage ของการเป็นผีมากๆแล้วมันก็จะมาในรูปลักษณ์ที่มันแตกต่างกันแล้วมันผีตัวเดิมแต่ว่าพอรูปลักษณ์มันแตกต่างกันวิธีการหลอกวิธีการหลอนมันก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน บางครั้งผมรู้สึกว่าเขาก้าวข้ามขีดความเป็นผีแล้วก็ทำให้ผีตัวนี้เป็นเหมือนแบบฆาตกรโรคจิตที่กำลังไล่ล่าคนอะเรามีไอเดียของผีว่าผีมันสามารถที่จะโผล่ไปที่ไหนก็ได้ใช่ไหมมันเป็นไอเดียของผีที่มันโผล่ไปที่ไหนก็ได้ซึ่งผีเรื่องนี้เป็นผีแบบนั้นคือกูมีพลังอำนาจเหนือมนุษย์กูจะทำนู่นกูจะย้ายของกูจะปิดประตูกูจะเข้าฝันมึงหาเหวอะไรก็ตามแต่ มันทำได้หมดแต่ในบางช่วง มันเลือกไม่ทำแบบนั้น มันช่วงมันมีความเป็นเหมือนกับฆาตกรโลกเวลาเราเคยดูหนังแบบฆาตกรไล่ฆ่าคนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมที่ตัวละครต้องมันหลบหนีตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นอะไร feel นั้นบางทีมันเปลี่ยนตัวเองเป็นหนังแบบนั้นซึ่งถามว่า make sense ไหม ถามว่าไม่ในเชิงของความ make sense ในเชิงของเหตุและผลเนี่ยมัน make sense ไหม มันไม่ make sense ครับ แต่ถามว่ามันสนุกไหมไอ้เหี้ยมันสนุกมันสนุกกว่าผีที่โผล่แว่มาตรงหน้าอย่างเงี้ย นึกออกไหม มันโผล่แว่มาตรงหน้ามันก็แว่แล้วก็หายไปแต่ถ้าผีมันไล่ล่าเรา ผีมันเดินหาเราล่ะ ผีมันไล่กวดเราล่ะ เราจะพยายามไปทำตรงนี้มันโผล่มาดักตรงนี้ล่ะ มันมอบ ความเป็นผีที่ไร้เหตุผลไม่ make sense แต่สนุกให้กับเรา เพราะฉะนั้นมันเกิดผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเส้นที่ข้ามไปแล้วว่าถ้าข้ามไปแล้วมันสนุกอ่ะ เอ้ยมันโอเคแล้วถ้าข้ามไปแล้วมันไม่สนุกเมื่อไหร่มันจะไม่ make sense แล้วมันจะทำลายหนังทั้งเรื่องนะแต่พอมันข้ามไปแล้วมันสนุกอยู่ มันก็สามารถสร้างสถานการณ์ที่สนุกให้ตัวละครได้ react กับสิ่งนี้ ให้ตัวละครได้ลุ้นให้คนดูได้ลุ้นกับสิ่งนี้ไปด้วยได้ นั่นคือความเก่งกาจของพี่นาครวมถึงการมีดราม่าแก่นกลางเรื่องที่ค่อนข้างจะแข็งแรง คือมันมีที่มาที่ไปของทำไมต้องมาอยู่ที่นี่ทำไม มันต้องมาช่วยคนนี้ทำไม ต้องมาหลอกคนนี้ ซึ่งบางครั้งเราดูหนังผีเราจะรู้สึกว่า มึงหลอกเขาทำเหี้ยอะไร มึงก็ไปหลอกคนที่ฆ่ามึงสิ มึงไปหลอกคนนู้นสิ มึงมาหลอก คนที่เขาไม่เกี่ยวข้องกับมึงทำไม มึงจะมาอยู่ที่นี่ทำเหี้ยอะไร แต่ผีเนี่ยโอเค make sense ละ make sense สำหรับผมมากๆที่ว่า เออ แล้วบางครั้ง ขณะที่เราดูอยู่อ่ะ เรารู้สึกว่า เราเข้าข้างผี เราเข้าข้างผีที่เรารู้สึกว่า อ๋อ มึงสมควรโดน มึงสมควรโดนที่โดนอยู่ มึงสมควรโดนหลอก มึงสมควรดูทรมาน ซึ่ง เป็นไอเดียที่พิเศษ เป็นไอเดียที่ ไม่ค่อยเกิดขึ้นกับหนังแนวแนวนี้ที่ เรารู้สึกว่าตัวละครมนุษย์ที่เราควรจะต้องเห็นอกเห็นใจมันและอยากให้มันรอด อยากให้มันแบบไปกันได้ แล้วมันไม่ใช่ คือมันไม่ใช่ตัวร้ายอะ่ะ แต่เรารู้สึกเลยว่า มึงสมควรโดนเหมือนกัน มันเป็น moment ที่พิเศษมากที่ผมดูตรงนั้น แล้วหนังผู้กำกับและคนทีมสร้างก็ไม่ได้ปราณีกับตัวละครเหล่านี้นะ แม้ว่าเขาจะอยู่ฝั่งพระเอก แม้ว่าเขาจะช่วยฝั่งพระเอก แต่ความปราณีที่มอบให้เนี่ย ก็ไม่มีนะครับ เขาก็หวดตัวละครพวกนี้เหมือนกันหวดด้วยความรุนแรงเหมือนกันว่าอ๋อก็ มึงก็ต้องโดนบ้าง มึงก็ต้องโดนบ้าง เพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นรสชาติที่พิเศษอยู่เหมือนกัน ในการที่เราเข้าใจผีแล้ว เรา เห็นใจผีแล้วเราแอบสะใจนิดๆ เวลาที่ผีออกมาหลอก ซึ่งมัน แปลกประหลาดนะเพราะปกติเราต้องแบบโอ๊ยอย่าหลอกเลยกลัวหลอกทำไมกลัวโอ๊ยผีนะกลัวนะแต่นี่คือ เอาเอาหน่อยเอาหน่อยผีไว้ เล่นมันหน่อยเล่นมันหน่อยลูก <laughs> มันเป็นความรู้สึกแบบเนี้ยซึ่งผมแบบเออเว้ยผมไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนี้มาก่อนแต่ หนังเรื่องนี้ ให้ผมได้ ผีมันก็ หลอกหลากหลายลีลาเหมือนกันนะบางอันก็จะเป็นแบบแนว poltergeist อย่างที่บอกเป็นแบบโยนของดึงตัวนู่นนั่นนี่อ่ะก็พอมีแต่ว่า main หลักๆ แล้วก็ยังคงเป็นตุ้งแช่อยู่นะครับยังมีความเป็นตุ้งแช่คือ ถ้าใครไม่กลัวตุ้งแช่เนี่ยผมว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ได้คือตัวหนังมันไม่ได้น่ากลัวมากอยู่แล้วผมอย่างที่ผมบอกไปต้นๆมันต้อง balance ดราม่า balance นู่นนั่นนี่อะไรที่มันซ้อนซ้อนกันไปอ่ะซึ่งผมค่อนข้างที่จะ ชื่นชอบในการที่เขาสามารถ balance กันได้ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าฉันอยากจะเข้าไปแบบตลกเต็มที่ก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ใครอยากจะเข้าไปน่ากลัวเต็มที่ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์แต่ว่าเป็นหนังที่แบบ Balance ทั้งสองธีมได้ดี แล้วบางครั้งความตลกและความน่ากลัวมันอยู่ติดกันเลยนะ มันอยู่ติดกันเลยนะ มันอยู่ติดกันติดแบบ ติดกันแบบนี้เลยอะ แล้วเขาเอาอยู่อะ ผมก็ชอบตรงที่ว่าบางครั้งความตลกความผีอะเหมือนความซีเรียสกับความตลกอะมันมาอยู่ด้วยกันแล้ว เราจะรู้สึกมันแปลกๆ รู้สึกมันแม่งๆ แต่อันเนี้ยเขาเอาตลกกับผีมาจ่อกันเลยเว้ย มันแทบจะซ้อนทับกันเป็นร่างเดียวกันเลยอะแต่มันไปได้ ผมจำความรู้สึกของการดูบุปผาราตรีไม่ได้แล้วนะ ผมพูดกับทุกคนตรงๆ ผมเคยดูบุปผามันหลายปีมาก ผมไม่แน่ใจว่าบุปผาราตรีเป็นแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่าสำหรับผมผมว่าอันเนี้ยเขาทำซ้อนความตลกและน่ากลัวบาง sequence นะ บางเหตุการณ์ ทำได้ดีมากๆ พระเอกตัวผีนักแสดงแต่ละคนเนี่ยก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี พระเอกเนี่ยอันนี้ต้องรับบทเป็นดราม่าแล้วผมรู้สึกว่าโอเคแหละเล่นได้ดี พี่กระเทยที่เป็นคน support ทั้งสองเป็นจะมีตัวละครหลักจะมี 4 คนเนาะจะเป็นพี่กระเทย2คน แล้วก็มีน้องที่เป็นผู้ชายคนนึงแล้วก็มีพระเอก พี่กระเทย2คนเนี่ยอันนี้เล่นดีมาก คือต้องเล่นทั้งตลก แล้วก็ improvise ต้อง improvise เยอะมากๆ เพื่อให้ คุยธรรมดาก็ตลกอ่ะนึกออกไหมก็ต้องคุยธรรมดาแล้วมีความแสบสัน แต่เวลาต้องดราม่าดราม่าได้ดราม่าร้องไห้โหมีพลังสูงมากๆก็ได้ เพราะฉะนั้นสองดราม่าตรงนี้ตรงผมนักแสดงอ่ะผมไม่มีปัญหาเลย รวมถึง ตัวละครใหม่ๆที่ใส่เข้ามาตัวละครที่อยู่ในสถานที่อยู่แล้วใส่เข้ามาผมก็รู้สึกว่ามันทำได้ดี แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผม enjoy product placement ในหนังไทย ปกติ product placement ในหนังไทยมันจะ cringe มันจะรู้สึกประหลาดประหลาด รู้สึกมันแปลกๆ แต่อันเนี้ยคือการ product placement ที่แบบ คือ มึงจะเหี้ยก็จะเรียกว่าเหี้ยก็เหี้ยได้ จะเรียกว่าแบบตลกก็ตลกได้ มันหาช่องทางที่แบบ กูตรงไปตรงมาแบบเนี้ย แต่กูก็เป็นแบบเนี้ย แล้วทุกคนในเรื่อง ก็ยอมรับกับทุกคนในโรงอ่ะ ก็ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ขำไปกับมัน คือเขาสามารถทำให้ product placement เป็นความขำขันในเรื่องได้ ในขณะที่เขาขายของขายของแบบขายสุดๆเลย แต่คนดูยัง enjoy ไปได้ ผมก็นับถือว่ามึงก็ทำสิ่งนี้ได้อยู่เหมือนกันทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าความน่ารังเกียจของ product placement แต่อันเนี้ยผมรู้สึกว่าทำอย่างตรงไปตรงมา คนดู enjoy คนดูยอมรับมันก็ต้องทำแหละมันก็ทำไปมันความรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ความรู้สึกเขาต้อง cringe หรือพยายามแบบขายแบบเนียนๆนี่คือแบบฟาดหน้า แต่ไอการฟาดหน้าอย่างตรงไปตรงมามันดันทำให้เรารู้สึกว่าหนังมันซื่อตรงตรงไปตรงมากับเราอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่น่าหงุดหงิดเท่าไหร่แบบ มันไม่ใช่แบบสู้กันหน้าป้ายไทยประกันชีวิต อะไรแบบเนี้ยแบบอยู่ๆก็ไม่ต้องไปสู้หน้าป้ายนั้นมันไม่รู้สึกแบบนั้น อันนี้มันตรงไปตรงมาชัดเจนขาย แต่ว่ามันดันกลับมอบความบันเทิงที่พิเศษให้ การไม่ดูภาค1ถึง3เนี่ยส่งผลกระทบอะไรไหม ช่วงแรกๆอ่ะไม่ค่อยส่งผลกระทบอะไรเท่าไหร่ แต่พอมาถึงช่วงไคลแม็กซ์ที่มันอาจจะเป็นบทสรุปที่ใหญ่มากๆ ผมว่ามันดึงบางอย่างมาจากภาคก่อนๆซึ่งผมไม่ได้ดู เพราะฉะนั้นพอไม่ได้ดูปุ๊บมันจะมีความงงว่า เอ๊ะไอตัวนี้มายังไง เอ๊ะไอตัวนี้มันเป็นใคร มันเคยโผล่มาที่ไหน ไอ้น้องคนนี้มันมีความสามารถอะไร มันมีbackground อะไร มันก็เลยอาจจะทำให้เรามีความสงสัยบ้างในสิ่งที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะช่อนสุดท้ายเนี่ยที่โอ้โหมันแฟนตาซีมาก ซึ่งผมไม่รู้มาก่อนว่าภาคอื่นๆมันแฟนตาซีขนาดนี้หรือเปล่านะ เพราะว่าภาคนี้ตอนสุดท้ายมันค่อนข้างจะแฟนตาซี ไปไกลมากจนผมรู้สึกแบบเฮ้ย เอางี้เลยเหรอ ซึ่งพอเราไม่รู้ว่ามันเป็นเสน่ห์ของโทนนี้ของอยู่แล้วหรือเปล่า มันก็เลยไม่รู้จะ react ยังไง แต่ว่าก็งง ก็แอบงง แอบไม่เข้าใจ แอบมึนๆเหมือนกัน แต่คิดว่าเดานะ ว่ามันอาจจะเป็นธีมที่เขาส่งต่อมาหรือเป็น main line บางอย่างที่เขาวางมาตั้งแต่แรกตั้งแต่ 1 2 3 หรือแอบวางมาอยู่ตลอดแล้วมันมาผลิดอกออกผลในเรื่องนี้ ซึ่งถ้าผมไม่เข้าใจมันไม่ใช่ความผิดหนัง เพราะว่ามันเป็นภาค 4 แล้วผมเสือกไม่ดู 1 2 3 เอง ผมไม่เข้าใจก็เป็นความผิดผม แต่ว่าช่วงท้ายผมงงๆนิดนึงกับความแฟนตาซีกับ story แล้วการรวบยอดของมัน แล้วพอผมไม่เข้าใจอ่ะ มันก็อาจจะไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกตามได้เท่าไหร่ ซึ่ง มันไม่ใช่ความผิดของหนัง มันเป็นความผิดของผม เพราะผมไม่เสือกไม่ดูภาค 1 2 3 ไปก่อนเอง อันนี้ความผิดของผมนะครับ แต่ว่า เชื่อว่าถ้าใครเป็นแฟนๆก็อาจจะอิน อาจจะเข้าใจ อาจจะ get มากกว่าผมก็ได้ แต่ตอนสุดท้ายผมค่อนข้าง มึนๆกับมันนิดนึงว่ามึงยังไงนะสรุปแล้วยังไงนะจบแล้วยังไงนะ ภาพรวมในความรู้สึกสนุกมาก นี่คือแฟรนไชส์ที่ผมดูจบแล้วเข้าใจว่าอ๋อ มันสนุกแบบนี้นี่เองที่เขาทำถึง4ภาคได้เพราะมันสนุกแบบนี้ มันไม่ได้ทำอะไรที่มันเกินตัวไปถ่ายสถานที่จริงเซตขึ้นมานิดๆหน่อยๆมีตัวละครที่น่ารักตัวละครที่สนุกมีฉากตุ้งแช่หลอกผีที่ หลากหลายสร้างสรรค์แต่ก็อาจจะไม่ได้แปลกใหม่อะไรมีความตลกที่พอดีการซ้อนทับของ2แนวทางความ queer ความดราม่าอะไรบางอย่างที่มันลงตัวมากๆอยู่ในหนังภาคเดียวกัน ซึ่งมอบความสนุกความบันเทิงผมดูเกโรไม่อยากเชื่อนะผมไปดูรอบ 11:30 นอ่ะ คนเกือบเต็มโรงอ่ะคือมันไม่ได้แบบแพ็คมากหรอกนะแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไปถึงแถวหน้าๆแล้ว ทุกคนออกมาด้วยความอารมณ์ดีทุกคนออกมาด้วยรอยยิ้มทุกคนออกมาด้วยเฮ้ย ฉันสนุกกับสิ่งนี้นั่นคือสิ่งที่พี่นาคสี่ให้ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ ความซับซ้อนความดีงามล้ำเลิศประเสริฐศรีอะไรต่างๆมากมายแต่เป็นความสนุกแบบหนังบล็อกบัสเตอร์มอบให้กับเราสักหนึ่งเรื่อง ผมคิดว่าพี่นาคสี่ตอบโจทย์ในแง่นั้นนะผมถามว่าถ้าไม่ดู1 2 3มาดูรู้เรื่องไหมดูรู้เรื่องแต่บทสรุปอาจจะงงนิดหน่อยอาจจะไม่เข้าใจใช่ไหมไม่เข้าใจแล้วก็งงว่าไอ้เหี้ยมึงยังไงนะแต่ถามว่าระหว่างทางอ่ะคุณแม่ง enjoy ได้เลยผมรู้สึกว่านี่คือหนังไทยเรื่องนึงที่ มอบความบันเทิงให้กับคุณได้โดยที่แบบคุณไม่ต้องแบบรู้สึกกับมันเยอะอะแต่แบบแค่ไป joy ๆกับมันไปสนุกกับมันไปดูมุกไปดูตัวละครผมว่ามันก็คุ้มค่าเวลา2ชั่วโมงกับเม็ดเงินที่แลกไปได้แล้วนะครับสำหรับพี่นาคสี่เซอร์ไพรส์มากๆจริงๆใช้คำว่าเซอร์ไพรส์คงไม่ถูกเพราะว่าเขาสร้างมา4ภาคอะมันต้องมีของดีอยู่แล้วแต่ผมไม่ได้คิดว่ามันจะดีได้มากขนาดนี้ไม่คิดว่ามันจะแบบลงตัวสนุกสนานบันเทิงดราม่า queer ทุกสิ่งทุกอย่าง ได้มากขนาดนี้มีจริงๆมีอีกแนวนึงที่จะพูดนะแต่แบบเดี๋ยวมัน spoil ไม่พูดดีกว่าอยากให้ทุกคนไปดูกันเองรู้สึกว่าคนเล่นมือถือเยอะไหมครับเรื่องนี้เรื่องพี่นาคผมไม่มีนะโรงผมไม่มีเลยขนาดผมนั่งอยู่แถวอาจจะไม่ได้หลังกลางๆโรงผมไม่เห็นเลยหรือหนังมันจะสนุกมากผมไม่ได้ดูซ้ายดูขวาเลยก็ได้มั้งนะครับคุณเซ็กรูปบอกหอแต๋วแตกก็ทำต่อหลายภาคเหมือนกันจริงๆหอแต๋วแตกอ่ะมันไม่มันผมเข้าใจว่ามันต่อเนื่องตรงที่ว่ามันเล่นกับเหตุการณ์ไงแต่พี่นาคมันไม่ได้เป็นหนังที่เล่นกับชุดเหตุการณ์ที่เป็นภาพสะท้อนหรือเป็นจดหมายบันทึกของยุคสมัยใช่ไหมมันอยู่ดีมันก็1 2 3 4 5 1 2 3 4เฉยๆซึ่งผมแบบเฮ้ยทั้งที่หน้าหนังมันคล้ายๆเดิมนะมึงจะเจอผีพี่นาคอีกสักกี่ครั้งวะ แต่ว่า เข้าใจพอดูจบแล้วเอาโอเคมันสนุกแบบนี้นี่เองนะครับ